เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันพุธที่ 14 กุมภาพันธ์ 2566 สำหรับภัยในวันวาเลนไทน์เมื่อวานนี้ผมได้นำเสนอไปครบถ้วนแล้วนะครับ ก็มีอีกประการหนึ่งที่ยังขาดไปได้เขียนเพิ่มเติมใน Facebook ไปแล้วว่า อย่าลืมว่าภัยธรรมชาติร้ายแรงมันยังอยู่คู่กับเราก็คือโควิด -19 ผมเชื่อว่าหลายคนลืมไปแล้ว นึกว่าโรคนี้มันหายไปจากโลกมนุษย์แล้ว ไม่ใช่ครับ มันยังอยู่ของมันแบบเดิม เพียงแต่ว่าผู้คนที่ไร้ปัญญาแล้วก็ไม่ใส่ใจในเรื่องความปลอดภัย ก็ปล่อยปละละเลยกันไป เพราะว่าข่าวคราวตามสื่อต่างๆนะมันเฮโลกันไปเสนอข่าวเป็นบางประเด็นที่มันปลุกปั่นขึ้นมาทำให้ผู้คนหลายคนก็ลืมไปถึงเรื่องภัยธรรมชาติอันเกิดจากโรคระบาดร้ายแรงอยู่ ผมจึงได้นำไปเตือนไว้ใน Facebook แล้ว ผู้ที่ไปสัมมาเลเทเมาลุ่มหลงในอบายมุขหกที่จะไปเที่ยวเตร่กันคืนนี้ ก็ลองพิจารณาดูด้วยก็แล้วกันนะครับ เดิมตั้งใจว่าวันนี้จะพูดถึงเรื่องคณีน หรือว่าที่ชาวบ้านคุ้นเคยกันเห็นเขาเขียนว่า K9 K9 ที่จริงแล้วเนี่ยไม่เกี่ยวกับตัว K หรือเลข 9 เลยหรอกครับ มันออกเสียงคล้ายๆกับคานีน ซึ่งก็คือสัตว์มีเขี้ยว เขาใช้เรียกสุนัขที่ใช้ในการค้นหาและกู้ภัย รวมถึงสุนัขที่ใช้ในราชการทั้งทหารและตำรวจด้วย ซึ่งก็มีความรู้สึกชื่นชม และเห็นด้วยอย่างยิ่งที่ทางรัฐบาลไทยได้ส่งชุดกู้ภัยไปช่วยมิตรประเทศของเราก็คือประเทศตุรกี และขอขอบคุณคณะนักกู้ภัยทั้งหลายที่กรุณาเสียสละไปช่วยเหลือเพื่อนร่วมโลกที่ประสบชะตากรรมจากภัยธรรมชาติแผ่นดินไหว ขอสรรเสริญและชื่นชมทุกท่านครับ เดิมตั้งใจจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับการฝึกและก็บทบาทหน้าที่ของ K9 แต่ก็มีอีกเรื่องหนึ่งมาแทรกเสียก่อน ก็เห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ก่อให้เกิดความสับสน และก็ความเชื่อผิดๆในหมู่คนทั่วไปจึงรีบมาเตือน วันนี้ผมเห็นพลเอกคนหนึ่งซึ่งผมก็รู้จักเขาเคยเรียนหลักสูตรทางทหารรุ่นเดียวกัน เขาก็มาพูดว่าโอ้รัสเซียจะต้องชนะแน่นอน เพราะว่ามีขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกก็คือความเร็วมันเร็วกว่าเสียง ซึ่งการสกัดกั้นนั้นยากมาก และเขาก็วิเคราะห์ตามภาษาของเขาซึ่งผมไม่เห็นด้วยอะไรหรอกครับ เพราะเขาไม่ได้มีหลักวิชาอะไรมากมายเลย ผมเกรงว่าผู้ที่ไปเห็นข่าวนี้แล้วจะหลงเชื่อ ใช้วิธีการตัดสินว่าไอ้นั่นดีกว่าไอ้นี่ ไอ้นี่ดีที่สุดอย่างที่ท่านคุ้นเคยกันเห็นในเว็บไซต์ต่างๆหรือใน Facebook มาแล้ว เช่นทหารชาตินั้นดีที่สุดเก่งที่สุดรถถังแบบนี้ดีที่สุดเป็นเลิศเหนือกว่ารถถังของประเทศอื่น อาวุธชนิดนี้ดีที่สุด นั่นมันเป็นเรื่องของความคิดตื้นๆครับ ใน กลุ่มกัลยาณมิตรที่ติดตามช่องนี้ผมเชื่อว่าท่านมองอะไรลึกกว่าคนทั่วๆไปเขา ผมจึงอยากจะชี้หลักเกณฑ์พิจารณามาให้ลองไต่ตรองดูว่าจริงหรือไม่ ไม่มีใครสามารถจะพูดว่าใครดีกว่าใคร ใครจะชนะแน่นอน ใครจะแพ้แน่นอนได้หรอกครับ มันขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัย ครับชาวพุทธเนี่ยเราจะเข้าใจเรื่องนี้ดี แต่คนไทยส่วนใหญ่ไม่รู้จักศาสนาพุทธก็คงงงไปหมด เพราะว่าชอบฟังอะไรตื้นๆ ฟันธงอย่างเดียว จะต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ ซึ่งในกลุ่มคนที่มีปัญญามีความรู้แล้วไม่มีใครเขาฟันธงอะไรได้หรอกครับ มันขึ้นอยู่กับเงื่อนไข เรื่องสิ่งที่บอกว่าดีที่สุดก็เหมือนกัน กรณีของอีตาพลเอกคนนั้นเนี่ย เขาพูดทำนองว่าโอ้โหเนี่ยขีปนาวุธอย่างเนี้ยไม่มีใครต้านทานได้เลย มันจะต้องชนะแน่นอน นั่นเป็นความคิดระดับเด็กๆครับ เพราะว่าการตัดสินการรบเนี่ยมันมีปัจจัยอื่นมากมาย ผมก็เรียนท่านหลายครั้งแล้วในช่องนี้ว่าอย่างน้อยที่สุดในเรื่องศักดิ์สงคราม เราต้องพิจารณาถึง 7 ประเด็นด้วยกัน 1 ก็คือผู้นำและหลักนิยมในการรบของโครงสร้างการบังคับบัญชา 3 ก็คือขนาดและการประกอบกำลัง 4 ที่ตั้งและการวางกำลัง 5 การระดมสรรพกำลัง 6 กำลังสำรองและ 7 พันธมิตรหรือมิตรประเทศ นี่ขนาดหยาบที่สุดตื้นที่สุด ก็ยังมีต้อง 7 ประการ แล้วจะบอกว่าไอ้นี่ แน่นอนเพราะอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย เด็กครับจะไปฟังเลยครับ ผมอยากจะยกตัวอย่างในหลายๆกรณีในอดีตเลยนะครับ เอาเรื่องสงครามก็ได้ ในสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ก็เริ่มมีการประกาศสงครามกันระหว่างฝ่ายมหาอำนาจกลาง และก็ฝ่ายสัมพันธมิตร ฝ่ายมหาอำนาจกลางก็คือเยอรมันออสเตรียฮังการีแล้วก็อาณาจักรออตโตมันอยู่ในกลุ่มหนึ่งใหญ่ๆ ส่วนฝ่ายสัมพันธมิตรก็มีอังกฤษฝรั่งเศส อังกฤษฝรั่งเศส แล้วก็ ประเทศทางด้านแถบ คาบสมุทรบอลข่าน รวมกับญี่ปุ่นด้วยญี่ปุ่นมาอยู่ฝ่ายสัมพันธมิตรในสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็รบกัน ตั้งแต่ปี 1914 1915 1916 พอถึงปี 1917 ทั้งสองฝ่ายเนี่ย ก็อ่อนล้าเต็มทีแล้วแต่ว่าสงครามอยู่ ในระยะของการ ตั้งยันกัน ไม่มีฝ่ายใดรุกไม่มีฝ่ายใดถอยอยู่ในขั้น กดดันกันมีการตั้งแนวปะทะกัน สมรภูมิใหญ่ก็คือที่เมืองซอมซึ่งฐานไทยเราที่ส่งไปช่วยฝ่ายสัมพันธมิตรก็เข้าไปประจำการทำหน้าที่ในการส่งกำลังบำรุงเป็นทหารหลับขนส่งที่เมืองซอมที่ฝรั่งเศสนี่แหละครับ ถ้าหาก สหรัฐอเมริกาไม่เข้าไปร่วมสงครามในปี 1917 เราก็ยังไม่สามารถจะ พยากรณ์ได้เลยว่าฝ่ายใดจะชนะเพราะว่าทุกฝ่ายมันพอๆกันนะอยู่ในระหว่างการคุมเชิง ทางอังกฤษ ก็เริ่มคิดยุทโธปกรณ์ชนิดใหม่ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนเลยในโลกนั่นก็คือรถถัง ส่วนฝ่ายเยอรมันล่ะเช่นกัน เยอรมันก็สร้างอาวุธชนิดใหม่ขึ้นมาซึ่งไม่เคยมีการใช้กันเลยในโลกนั่นก็คืออาวุธเคมีปล่อยแก๊สพิษออกมาเพื่อเจาะแนวของฝ่าย สัมพันธมิตร ต่างฝ่ายต่างมีกลยุทธ์เด็ด ตอนนี้มันเกิดความเปลี่ยนแปลงเรื่องใหญ่ขึ้นมา ก็คือสหรัฐอเมริกากระโจนเข้าสู่สงครามในปี 1917 กระแสการรบพลิกทันที แม้อเมริกาจะเป็นประเทศที่กระจอกในขณะนั้น กองทัพอเมริกันเนี่ยในขณะนั้นนะครับมีกำลังพลแค่100,000 เดียว แล้วก็เป็นกองทัพอยู่ระดับหางแถวเลย ไม่มีใครเขาให้ค่าให้ราคาหรอกครับ ท่านก็ลองไปดูประวัติศาสตร์ไทยสิ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชโอรสพระองค์ต่างๆเดินทางไปศึกษาวิชาการทหารที่ยุโรปที่อังกฤษที่ฝรั่งเศสที่เยอรมันที่รัสเซีย แต่ท่านไม่คิดจะส่งไปเรียนที่อเมริกาหรอกเพราะว่ามันกระจอกจริงๆแต่ในขณะที่อเมริกามันกระจอกนั้นน่ะมันก็มีจุดเด่นของมันคือทหารอเมริกันน่ะก็มาจากพวกคาวบอยไม่รู้จักหรอกเยอรมันอะไรกูไม่รู้เรื่องด้วยมันก็เป็นพวกโคบานนั่นแหละครับ เมื่อไม่รู้จัก เพราะว่าตอนนั้นน่ะเยอรมันเนี่ยถือว่าเป็นกองทัพบกที่ดีที่สุดในโลกชั้นหนึ่งเลย ทหารอเมริกันไม่รู้จักอะไรก็ไม่รู้เขาก็ไม่กลัว คนไม่รู้จักผีก็ไม่กลัวผี คนไม่รู้จักกรรมวิบากก็ไม่กลัวทำกรรมทำวิบาก เหมือนกัน ไม่รู้จัก ใครมากูจะฟันแน่นอน แล้ว กองทัพอเมริกาก็ยังสดชื่นเพราะไม่เคยทำการรบนอกประเทศเลย ตั้งแต่สมัยนู่นนะครับสงครามรบกับสเปนในสงครามแคริบเบียนนั่นก็แค่เจอกับสเปนแล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่อเมริกาจะได้เปรียบเพราะว่าอยู่ใกล้หมู่เกาะแคริบเบียน ก็สามารถจะชนะสเปนได้แต่ไปเจอสงครามขนาดสงครามโลกเนี่ยทหารอเมริกันไม่เคยเจอ ก็เข้าไป โดยที่ไม่หวั่นเกรงอะไรเพราะไม่รู้จักอะไรเลย ก็มีการระดมพลกันเป็นการใหญ่เพื่อสงครามครั้งนี้ การที่มีทหารสดชื่นเข้ามาเพิ่มเติมกำลัง ก็ทำให้แนวปะทะแนวยันนั้นนะมันเปลี่ยนไป ทหารเยอรมันมันอ่อนล้าเต็มทีก็เลยอยู่ในภาวะล่นถอยแล้วก็พ่ายแพ้ไปในที่สุด ตัวอย่างก็เห็นได้ชัดเลยว่ามันมีปัจจัย ที่เป็นเงื่อนไขใหม่อยู่เสมอ ในขณะที่เกิดสงครามโลกครั้งที่สอง อาวุธยุทโธปกรณ์ ของญี่ปุ่นนั้นมีเทคโนโลยีเหนือกว่าของสหรัฐอเมริกา เช่นเครื่องบินขับไล่ซีโร่ ที่ผลิตโดยบริษัทมิตซูบิชิ เหนือกว่าเครื่องบินขับไล่ทุกชนิดของสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่นเริ่มเกมรุกก่อน กระโจนไปทั่วแปซิฟิก แล้วก็เข้ายึดฟิลิปปินส์ได้หลังจากที่เกิดสงครามแล้วไม่กี่เดือน แต่ก็เกิดการพลิกผันเพราะว่า กองเรือญี่ปุ่นพ่ายแพ้ในการรบที่หมู่เกาะเลเต้และที่สำคัญก็คือ ญี่ปุ่นถูกถอดรหัสลับ JP5 ได้โดยหน่วยไฮโปของ กองทัพสหรัฐที่ตั้งอยู่ที่ฮาวายก็เลยรู้ และสามารถซุ่มโจมตีกองเรือของญี่ปุ่นที่เข้ามุ่งยึดเกาะมิดเวย์ ในที่สุด ญี่ปุ่นก็ถูกทำลายราบคาบในเรื่องของราชนาวีเสร็จแล้วก็ตกอยู่ในฝ่ายถอยร่น ถ้าหากอเมริกาเนี่ยถอดรหัสลับนั้นไม่ได้ อเมริกาก็ไม่รู้ และกองเรือญี่ปุ่นเนี่ยมันมีขีดความสามารถและกำลังพลจำนวนเรือเหนือกว่ากองเรือสหรัฐในแปซิฟิกทั้งหมด ข้อได้เปรียบอย่างนี้ มันเป็นการหักเหสงคราม ผมพูดมา 2-3 กรณีให้ท่านเห็นว่ามันมีตัวบ่งชี้มากมายที่เป็นตัวแปรสำคัญ ไม่ใช่ว่าโอ้เขามีอย่างนี้แล้วมันจะต้องชนะแน่อย่างที่เจ้านั่นพูดกันผมฟังแล้วก็ขำ ก็เขาก็มีตำแหน่งใหญ่โตแหละครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้ศรัทธาอะไรทั้งนักหนาเพราะก็รู้จักกันอยู่ มีเหมือนกันครับ การจัดลำดับตาม Facebook ตามเว็บต่างๆ เอามาเทียบกันเนี่ยรถถังอย่างนี้ดีนะ รถถังอย่างนั้นสู้ไม่ได้นะ ไอ้พูดอย่างเงี้ยชาวบ้านเขาก็ไม่มีความรู้อะไรเขาก็ฟังไป แต่ผมอยากจะให้หลักอย่างนี้ครับ เราจะตัดสินว่าอะไรดีกว่าอะไรเนี่ยโดยไม่ยิ่งในเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์หรือเรื่องอื่นใดก็ดีเนี่ย มันต้องมีการวางเงื่อนไขที่ชัดเจนว่ามองในแง่ไหน ยกตัวอย่างเช่น รถถังของเยอรมันกับฝ่ายสหรัฐอเมริกาที่เข้าปะทะกันในสงครามโลกครั้งที่สอง รถถังเยอรมัน Panzer 4 เป็นรถถังที่มีอำนาจการยิงสูงมาก ติดปืน 88 มิลลิเมตร ระยะยิงไกลกว่ารถถังของสหรัฐอเมริกาก็คือเชอร์แมน ถ้านึกไม่ออกท่านดูหนังเรื่อง Fury พระเอกใช้รถถังเชอร์แมนติดปืนใหญ่ขนาด 50 มิลลิเมตร ระยะยิงใกล้กว่าปืนใหญ่ของเยอรมัน ก็เหมือนกับว่าเยอรมันเนี่ยมันหมัดมันยาวกว่า ใครยิงได้ไกลกว่าเนี่ยคนนั้นก็ได้เปรียบแล้วใช่ไหมครับ มันเรื่องปกติเลย ระหว่างที่นั่นวิ่งเข้ามา เราอยู่ไกลเรายิงมันก่อนยิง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 แต่รถถังอเมริกันเนี่ย จะต้องใช้ความเร็วเข้ามาประชิดถึงระยะแม่นยำของปืนตนเอง ถึงจะทำการยิงได้ มันก็เสียเวลาไป และเผลอๆอาจจะไม่ถึงระยะยิง เพราะว่าถูกเยอรมันซัดซะก่อนแล้ว การใช้เทคโนโลยีของรถถังของเยอรมันก็เหนือกว่าของสหรัฐ ทุกอย่างมีความเหนือกว่ากันทั้งสิ้น แม้แต่เรื่องน้ำมัน รถถังเยอรมันใช้น้ำมันดีเซล รถถังสหรัฐใช้น้ำมันเบนซิน ท่านก็ทราบดีว่าน้ำมันเบนซินมันไวไฟสูงกว่าดีเซล พอโดนกระสุนไม่เท่าไหร่มันก็จะลุกระเบิด ไฟก็จะติดที่ถังน้ำมัน พลขับรถถังของอเมริกาเนี่ยเรียกว่าขวัญกำลังใจเนี่ยต่ำมาก เพราะว่าเห็นแล้วว่าของตนเองเนี่ย ต่ำชั้นกว่าของเยอรมันในทุกทางเลย แต่ในขณะที่ด้อยกว่าเยอรมันนั้นอ่ะมันมีจุดหนึ่งที่เหนือกว่าครับ แม้จะต้องใช้เชอร์แมน4คัน ถึงจะแลก แพนเซอร์ของเยอรมันได้เพียง1คัน อัตราสูญเสีย 4 หรือ 5 ต่อ 1 ทุกครั้งที่ทำการรบ อันนี้ก็เป็นความเหนือกว่าด้านประสิทธิภาพ แต่มาดูเรื่องการส่งกำลังบำรุง รถถังเยอรมันใช้เทคโนโลยีสูง อุปกรณ์ต่างๆมีความซับซ้อน ท่านก็ลองนึกถึงรถเยอรมันสิครับ เทียบกันกับรถโตโยต้า ไม่ว่าจะเป็น BMW จะเป็น Audi จะเป็น Mercedes มันซับซ้อนไปหมด แค่จะถอดไฟใหญ่ออกมาสักดวงเนี่ยโหท่านต้องหา มันซ่อนหมุดอยู่ตรงไหน มันลิงก์กับอะไรต่ออะไรวุ่นวาย มันไม่ง่ายเหมือนรถญี่ปุ่น ไอ้นี่ก็เหมือนกัน เยอรมันมันเป็นอย่างนี้ ดังนั้นการส่งกำลังบำรุงการซ่อมแซมยากต้องใช้ อะไรเฉพาะเฉพาะ แล้วรถแต่ละรุ่นก็ใช้อะไรแตกต่างกันไป อันเวลารถเยอรมันถูกยิงชำรุด กว่าที่จะทำการซ่อมแซมจนกลับมาทำการรบใหม่เนี่ยมันใช้เวลานานมาก ตรงกันข้ามกับรถเชอร์แมนสหรัฐ รถเชอร์แมนเนี่ยมันเอามาจาก body ของรถแทรกเตอร์ เครื่องยนต์เนี่ยโรงงานผลิตแทรกเตอร์เนี่ยก็ผลิตเครื่องยนต์รถถังเชอร์แมน อันนั้นเนี่ย มันสูญเสียเยอะก็จริง แต่มันซ่อมเร็ว เพราะว่าอะไหล่มีมากมายใช้ทดแทนกันได้หมด ใช้กับรถแทรกเตอร์ ใช้กับรถไถอะไรพวกนี้ ก็สามารถจะส่งกำลังได้ซ่อมแซมโดนยิงปุ๊บชำรุดไม่เท่าไหร่ซ่อมปั๊บปั๊บปั๊บออกมาแล้ว แล้วก็ต้นทุนก็ถูก เพราะว่าเทคโนโลยีมันต่ำกว่า ต้นทุนถูกกระสุน ปืนใหญ่รถถังเชอร์แมนมีไม่กี่แบบ ไม่เหมือนกับเยอรมัน เยอรมันเนี่ยกระสุนปืนมีเป็น10แบบ ไอ้นี่ที่หมายเป็นบังเกอร์แข็งแรงทำด้วยคอนกรีตต้องใช้กระสุนชนิดนี้ ถ้าหากจะยิงกระสุนแต่อากาศต้องใช้กระสุนอย่างนี้ ถ้ายิงกำนวนทหารราบที่รวมกันเป็นกลุ่ม ใช้กระสุนลูกปลายอย่างนี้ ถ้ายิงรถถังต้องใช้อย่างนี้ โอ้โห มันวุ่นวายไปหมด การที่มีกระสุนหลาย ๆ แบบเนี่ยมันเหมาะสำหรับทำลายเป้าหมายแต่ละชนิด อันนั้นถูกต้องแน่นอน แต่มันทำให้ยุ่งยากในการจะสะสม กระสุนในคลังแสง ไม่เหมือนกับกระสุนรถถังเชอร์แมนซึ่งมันมีน้อยแบบ อันเอาหลงอะไรคลังแสงก็จะสต็อกกระสุนไว้เนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องแยกหมวดหมู่มากมายนัก จากความแตกต่างอย่างเนี้ย พอรถถังเยอรมันถูกยิงชำรุดโอ้โหเผลอๆซ่อมไม่ได้รออะไรต้องนาน ช่างที่จะซ่อมก็ต้องเป็นช่างที่มีความรู้เฉพาะ แต่รถถังเชอร์แมน ช่างคนไหนซ่อมรถแทรกเตอร์ได้ ก็ซ่อมรถถังอเมริกันได้ มันก็ผลิตออกมาผลิตออกมาผลิตออกมา เยอรมันทำไม่ทัน ก็เลยพ่ายแพ้ไปเพราะเทคโนโลยีเหนือกว่าเขา อันนี้ก็เป็นเหตุเป็นผลกันที่อยากจะชี้ท่านดูว่า ในการตัดสินอะไรดีหรือไม่ดีนั่นแหละมันมีเงื่อนไขเยอะครับ ในการรบสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยเรื่องเทคโนโลยีความแม่นยำของอาวุธมันเป็นตัวแปรหนึ่งก็จริง แต่ไม่ใช่เป็นตัวแปรทั้งหมด มันมีตัวอื่นประกอบด้วย ทุกท่านก็ทราบดี กองทัพยูเครนด้อยกว่ากองทัพรัสเซียอย่างเทียบกันไม่ได้ อาวุธยุทโธปกรณ์ของยูเครนด้อยกว่าของรัสเซียอย่างเทียบกันไม่ได้ ทั้งปริมาณและคุณภาพ แต่ทำไมยืนหยัดอยู่ได้เกือบอีก 2-3 วันก็จะถึงปีแล้ว เพราะเขามีมิตรประเทศ แล้วมิตรประเทศส่งอาวุธที่มีคุณภาพสูงไปให้เขาทุกท่านก็คงทราบใช่ไหมครับ นอกจากเขามีมิตรประเทศแล้วที่จะส่งยุทโธปกรณ์ไปช่วยแล้ว เขายังได้ประชามติจากองค์การสหประชาชาติ ยอมรับและก็ยืนยันชัดเจนว่ายูเครนเป็นฝ่ายถูกรุกราน สมาชิกองค์การสหประชาชาติถึง 140 ประเทศ เรียกร้องให้รัสเซียถอนทหารออกไป และมีถึง 80 กว่าประเทศ ประณามรัสเซียว่ากระทำการชั่วช้า นั่นคือการแสดงถึงความชอบธรรมของยูเครนในการปกป้องบ้านเมืองของตนเอง ทหารรัสเซียถูกไอ้ปูตินบังคับมา ในขณะที่ทหารยูเครนเขารบเพื่อชาติบ้านเมือง เพื่อป้องกันชีวิตพี่น้องลูกเมียของเขา ขวัญกำลังใจก็จะแตกต่างกัน ทหารรัสเซียปะทะไม่เท่าไหร่ก็ทิ้งอาวุธหนีหมด ขับรถถังไปรถถังน้ำมันหมดก็ทิ้งรถหนีเลย รัสเซียลากแก้ไขยูเครนลากไปใช้ต้องเยอะตั้งแยะ ประมาณการว่ายูเครนเนี่ยยึดไม่ได้ถึงประมาณเกิน 500 คัน แล้วก็ภาพรวมทั้งหมดรถถังของรัสเซียถูกทำลายและถูกยึดไปแล้ว 3,000 กว่าคัน ท่านลองคิดดูคันหนึ่งเท่าไหร่ ทหารรัสเซียตายไปหนึ่งคน รัฐบาลต้องจ่ายเงินชดเชยให้ครอบครัวของเขาคนละคิดเป็นเงินบาทประมาณ 1 ล้านบาท ตอนนี้มันตายไป 100,000 เกือบ 40,000 คนแล้ว 138,000 กว่า อีก 2-3 วันก็คงครบ 140,000 คน มันตายไปเท่านี้ เงินทองร่อยหรอลงไป น้ำมันก็ขายไม่ได้ ราคาปกติ ต้องไปขายถูกๆให้จีนให้อินเดีย แล้วมันจะเอาเงินที่ไหนมาสู้รบกันอย่างยืดเยื้อ กระสุนนัดหนึ่งกี่บาท วันหนึ่งรัสเซียมันต้องใช้เงินไปรับหลายหลายร้อยล้านดอลลาร์ เป็นค่ากระสุนค่าน้ำมันค่ายุทโธปกรณ์ต่างๆ พวกนี้มันเป็นตัวแปรทั้งนั้นนะครับ ซึ่งจะต้องมาพิจารณาในแต่ละช่วงเวลา ดังนั้นไอ้ใครที่บอกว่าโอ้รัสเซียมีขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกต่อต้านยาก ชนะแน่นอน เลอะเทอะครับ ถึงแม้อาวุธมันจะวิ่งเร็วต่อต้านยากอย่างที่มันว่านั่นเป็นเรื่องจริง ราคาล่ะ ยิ่งอาวุธดีวิ่งเร็วอำนาจทำลายสูง ราคาก็แพง มันมีตังค์ซื้อได้กี่ลูก ตรงกันข้ามกับการที่มีอาวุธเพลินๆจำนวนมากๆ มันก็เป็นการชดเชยกันเหมือนกัน ไม่ว่าสื่อใดก็ตามมันหลอกลวงท่านว่ารัสเซียใกล้จะชนะ ท่านดูแผนที่ ตอนนี้รัสเซียเนี่ย เสียพื้นที่จากการเริ่มต้นยึดประเทศยูเครนไปแล้วต้องมากมาย ถึงแม้มันจะพยายามปิดล้อมเมืองท่าโอเดสา เพราะว่าถ้าหากมันปิดล้อมเมืองท่าโอเดสาได้ มันก็ปิดทางออกทะเลของยูเครนได้ ก็จริง แต่มันทำไม่ได้ ถ้ามันทำได้มันทำมาตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมครับ เรือธงของมันมอสควา ก็ถูกขีปนาวุธยูเครน ยิงไป2 นัดจมบุ๋งบุ๋งไปแล้ว ก็คือขีปนาวุธเนปจูน และ ถึงแม้มันจะระดมพลมาปิดเมืองท่าโอเดสาได้ แต่ยูเครนก็ยังมีทางออกติดต่อกับมิตรประเทศของเขา คือโปแลนด์ โรมาเนีย มอลโดวา มีอีกมากมาย แต่ผมเชื่อว่ายังไงมันก็ปิดเมืองท่าโอเดสาไม่ได้ ถ้ามันมีกึ๋นทำได้ มันทำไปนานแล้ว แต่มันทำไม่ได้ สิ่งต่างๆนี่แหละครับ ผมจึงพยายามจะชี้เหตุชี้ผล ชี้หลักเกณฑ์ทฤษฎี ให้ผู้ที่สนใจอยากจะทราบความจริง ได้รับฟังถึงเกิน 50 ตอนมาแล้ว แต่ ที่คนไทยส่วนใหญ่ก็ถูกสื่อปั่นนะก็เป็นเรื่องที่ผมเข้าใจได้ เพราะคนส่วนใหญ่ชอบฟังแต่เรื่องที่มันตื้นๆพื้นๆฟันธงมาอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็เฮตามกันไป ผมจะต้องรีบออกมาชี้แจงก่อนว่า ไม่ว่าจะพิจารณาว่าอะไรจะดีกว่าอะไรแบบไหนจะดีกว่าแบบไหน มันต้องมีเงื่อนไขครับ ถ้ามีเงื่อนไข เรามองเฉพาะเงื่อนไขนั้น เราสามารถจะตีความจัดลำดับได้ แต่ไม่ใช่พูดในภาพรวมเหมือนกับถ้อยคำและเห็นข่าวที่มั่วๆกันมา ผมเห็นข่าวนี้เองเมื่อเช้านี้ แล้วผมก็นึกภาพอีตาคนพูดเนี่ยก็ขำ ก็เขาก็มาดเยอะ แต่ว่า กึนจริงๆแล้วเนี่ยไม่ค่อยมีแล้วครับ ที่สำคัญจะเป็นทหารแตงโมซะอีก ก็หลายเด้งที่ผมไม่เคยมีความศรัทธาอะไรเขาเลย ก็เลยอยากจะมาชี้ให้ท่านที่เป็นกัลยาณมิตรได้ลองนำไปพิจารณา ผมไม่ได้บังอาจจะไปสั่งสอนเลยท่านหรอกครับ แค่ชี้มุมมองอีกมุมหนึ่งโดยอาศัยหลักเกณฑ์ให้ท่านลองใคร่ครวญดูเท่านั้นเองครับสำหรับวันพุธทุกวันพุธและมีการจัดเสวนากัลยาณมิตรกัน วันพุธพรุ่งนี้วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2566 ตั้งแต่เวลา 20 นาฬิกาก็มีกิจกรรมนี้เช่นเคยครับ โดยกำหนดหัวข้อที่จะคุยกันในเรื่องผี ท่านใดที่สนใจอยากจะเข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเรื่องผี ก็เรียนเชิญทางแอปพลิเคชัน Cisco WebEx ดังที่ผมได้ขึ้นภาพนี้ไว้นะครับ สำหรับวันนี้ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาคขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ